ดวงชะตาชาวกรกฎในช่วง 15-29 กุมภาพันธ์นะคะ ดาวลาภผลนะคะ ขยับออกมาจากเรือนอุปสรรคปัญหานะคะ ดังนั้นเรื่องลาภผลก็ส่งผลดีขึ้นนะคะ ในขณะเดียวกันดาวพระเกตย้ายกระตุ้นภพเรือนสุภะนะคะ ส่งผลอย่างไรในภาพรวมไปอัปเดตกันได้นะคะ ท่านใดลัคนากรกฎรับฟังได้เลย รวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง 15 กรกฎาคมถึง 14 สิงหาคมก็รับฟังได้ หากสนใจเรื่องดวงชะตาเรื่องการพยากรณ์ฝากกดติดตามไว้นะคะ สำหรับดวงชะตาของชาวกรกฎนะคะ ในช่วงครึ่งหลังกุมภาพันธ์นะคะ ดาวไปรวมอยู่ที่ภพมรณะหลายดวงนะคะ รวมทั้งดาวการเงินด้วยนะคะ ส่งผลดีกับชาวกรกฎนะที่ทำงานในเชิงต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศนะคะ รวมทั้งเรื่องมรณะนะคะ ก็อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องสินทรัพย์ เรื่องมรดก เรื่องพินัยกรรมนะคะ การเงินที่เกี่ยวข้องกับเรื่องธุรกิจประเภทสุขภาพนะคะ ความป่วยความเจ็บความตายนะคะ หรือเรื่องของการเดินทางไกลก็ได้นะสำหรับชาวกรกฎในช่วงนี้เป็นแหล่งที่มาทางการเงินนะคะสำหรับดาวอาทิตย์เดือนนี้นะคะ มีกำลังเป็นประนะเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินทองของชาวกรกฎนะคะ แต่ไปได้คู่ธาตุกับดาวเสาร์ที่อยู่ในเรือนมรณะนะคะ ดังนั้นชาวกรกฎช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะเงินทองไหลเข้าดีขึ้นนะคะ โดยเฉพาะเงินที่เป็นลักษณะลูกย่อยนะ เรียกว่าเงินหมุนเวียนกลับมาดีขึ้นนะคะ เรื่องของลาภผลในเชิงเล็กๆน้อยๆนะ แต่อาจจะมาบ่อยๆ รวมไปถึงเรื่องของการค้าขายแบบขายส่งนะกำไรไม่เยอะแต่อาจจะมีจำนวนชิ้นเยอะนะคะสำหรับช่วงนี้ดาวลาภผลก็ออกจากภพเรือนอุปสรรคปัญหาด้วยนะย้ายมาเล็งลัคนาชาวกรกฎนะคะ ส่วนหนึ่งในเชิงเรื่องลาภผลความเฮงความฟลุกก็ถือว่าดีขึ้นนะเนื่องจากดาวตอนนี้นะคะ ก็ออกจากภพอริหมดแล้วนะคะ เป็นจังหวะที่ชาวกรกฎนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องการติดต่อสื่อสารทางไกลได้นะเนื่องจากเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการพูดอ่านเขียนนะในเชิงภาษาต่างชาติก็ได้นะคะ หรือว่าเรื่องของการทำงานในเชิงต่างถิ่นแดนไกลต่างชาติต่างภาษานะคะ ค่อนข้างมีความโดดเด่นนะเนื่องจากดาวไปรวมอยู่ในภพเรือนมรณะหลายดวงนะคะนอกจากนี้อาจจะมีลักษณะการได้การสนับสนุนนะคะ จากเรื่องลูกค้าเก่าๆเดิมๆนะมีสหายที่ห่างหายไปนานนะคะ หรือมีเรื่องของการเดินทางบ่อยขึ้นก็ได้นะบางท่านเป็นการเดินทางระยะสั้นๆนะคะ ในแบบที่เดิมๆซ้ำๆนะเรียกว่าเที่ยวไปเที่ยวมาได้นอกจากนี้ บางท่านเดินทางไกลในเชิงต่างประเทศต่างจังหวัดปะปนอยู่ในช่วงนี้ได้นะคะสำหรับชาวกรกฎนะคะ ยังคงมีดาวการงานเป็นมหาอุดนะคะ เมื่อดาวศุกร์ย้ายมาเป็นคู่มิตรนะคะ ส่งผลดีกับชาวกรกฎนะช่วงนี้งานก็อาจจะมีเยอะขึ้นนะคะ นอกจากนี้ลาภผลก็เป็นคู่มิตรดังนั้นในจังหวะนี้นะคะ เรื่องของผลประโยชน์รายรับรายได้นะถือว่าอาจจะมีจังหวะหยิบจับใช้สอยได้ดีขึ้นนะคะ เรื่องของเงินหมุนเวียนนะมีลักษณะที่เป็นกอบเป็นกำมากขึ้นนะเนื่องด้วยดาวลาภผลนะคะ ไปส่งเสริมเรื่องงานนะดังนั้นทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยนะคะสำหรับชาวกรกฎจังหวะนี้นะคะ มีดาว 63 นะเรียกว่าเป็นคู่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเสน่ห์นิยมนะคะ ความนิยมชมชอบนะชาวกรกฎในช่วงนี้นะคะ จึงอาจมีเรื่องของดวงดาวที่ดึงดูดนะในเชิงคนชอบอัธยาศัยชอบผลงานนะคะ หรือการเข้าหมู่เข้าสังคมช่วงนี้มักได้รับความเป็นมิตรนะคะ ช่วงนี้บางท่านอยู่ในจังหวะรักๆใคร่ๆนะเกี่ยวข้องกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ได้นะคะ นอกจากนี้ยังหมายถึงเรื่องของการ ดึงดูดในเชิงลูกค้าคู่ค้าคู่สัญญานะคะที่ส่งผลดีกับชาวกรกฎเกี่ยวเนื่องมาจากเรื่องงานการด้วยนะคะในช่วงวันที่ 26 กุมภาพันธ์ไปนะคะเรียกว่าประมาณท้ายๆเดือนนะคะดาวพระเกตของชาวกรกฎย้ายเข้าสู่ภพเรือนสุภะนะคะไปอยู่ร่วมกับดาวราหูนะคะเป็นดาวที่กระตุ้นนะคะส่งผลให้ราหูก็มีกำลังแรงขึ้นนะคะโดยราหูของชาวกรกฎเป็นเจ้าเรือนมรณะนะคะเมื่อดาวพระเกตไปกระตุ้นส่งผลช่วงนี้นะคะชาวกรกฎอาจจะมีเรื่องของไอเดียความคิดจินตนาการเยอะขึ้นนะในเชิงเรื่องของการริเริ่มสิ่งใหม่นะคะ ก็เกิดเรื่องของการขยายตัวนะในเชิงแวดวงสังคมได้นะคะเนื่องจากไปอยู่ในภพเรือนตรงกันข้ามกับภพเรือนสหัชชะนะคะก็คือเรื่องของแวดวงสังคม connection ต่างๆเป็นจังหวะที่อาจจะมีความก้าวหน้าบางอย่างเกิดขึ้นนะเกี่ยวข้องกับเรื่องหน้าที่การงานความรับผิดชอบการเรียนการศึกษาค้นคว้าอะไรใหม่ๆนะคะเพราะว่าดาวไปกระตุ้นนะในเรื่องของความเจริญก้าวหน้าการต่อยอดการพัฒนาต่างๆของชาวกรกฎนะคะ สำหรับในจุดนี้นะคะเป็นเรื่องของ ดาวมรณะนะคะไปอยู่ในภพสุภะแล้วมีดาวไปกระตุ้นนะคะชาวกรกฎช่วงนี้จึงอาจมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงได้นะจากเรื่องเก่าไปสู่เรื่องใหม่นะคะนอกจากนี้บางอย่างที่ หยุดทำไปแล้วบางทีได้ย้อนกลับมาทำนะหรือบางอย่างที่กำลังริเริ่มทำนะคะหรือมีปัญหาก็มีอันจบลงได้นะเรียกว่าเป็นจังหวะเปลี่ยนผ่านของอะไรหลายๆอย่างของชาวกรกฎในส่วนหนึ่งได้ด้วยนะคะนอกจากนี้ดาวพระเกตนะคะเป็นดาวกระตุ้นนะเรื่องความคิดเรื่องของความฟุ้งซ่านนะใครใช้ในทางที่ถูกต้องนะคะก็จะเป็นในเชิงสร้างสรรค์ได้นะเรื่องของฝึกสมาธิฝึกจิตลักษณะนี้นะคะส่งเสริมดีในขณะเดียวกันเรื่องของการไปกระตุ้นเจ้าเรือนมรณะนะคะในส่วนของสุขภาพนะก็ต้องระมัดระวังในเชิงเรื่องสุขภาพของชาวกรกฎนะคะในขณะเดียวกันภพเรือนสุภะหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ในส่วนหนึ่งด้วยนะคะก็ดูแลเรื่องสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ใกล้ตัวด้วยนะคะรายละเอียดนะคะที่เล็กๆน้อยๆนะในส่วนที่ต้องระมัดระวังนะก็คือดวงดาวบางทีก็ดึงดูดนะคะเรื่องของ การมีคนชื่นชอบชื่นชมแต่มาในเชิงเรื่องของการขอความช่วยเหลือก็มีด้วยนะเนื่องจากดาวเสน่หาตรงนี้นะคะดาวศุกร์เป็นพินทุบาทในภพเรือนปัตตนินะคะมีคนคิดถึงนึกถึงนะแต่บางทีก็มาขอความช่วยเหลือมาขอพึ่งพาต่างๆนะคะนอกจากนี้บางทีเป็นลักษณะลาภผลนะในเชิงงานช่วยเหลือเชิงสาธารณประโยชน์การไปเกี่ยวข้องกับงานที่ทำเพื่อสังคมหรืองานต่างตอบแทนนะคะงานการบางอย่างของชาวกรกฎช่วงนี้มีจังหวะเปลี่ยนแปลงได้นะไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงในรายละเอียดนะคะหรือว่าเปลี่ยนแปลงในส่วนของเนื้อหาการงานนะคะที่อาจจะเข้าสู่จุดที่ทดลองทำอะไรใหม่ๆหรือไม่เคยทำนะหรือเปลี่ยนในเรื่องของคู่ค้าคู่สัญญาได้ด้วยนะคะ ช่วงนี้เรามาระวังในเชิงเรื่องของอุปกรณ์การสื่อสารมีปัญหานะคะมีอาการรวนนะหรือเรื่องของการใช้เงินไปกับอุปกรณ์ไฮเทคเทคโนโลยีความทันสมัยนะเช่นเรื่องของการซ่อมแซมเข้าของต่างๆนะคะถ้าหากไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องข้อมูลทางดิจิตอลนะหรือเอกสารต่างๆนะคะระมัดระวังสูญหายนะหรือไม่ก็มีปัญหาในเรื่องของ การจัดเก็บข้อมูลต่างๆส่งผลให้ต้องมีเรื่องของการจัดแจงการโยกย้ายข้อมูลในเรื่องดิจิตอลหรือเอกสารได้นะคะ บางท่านช่วงนี้นะคะมีลักษณะไปเกี่ยวข้องกับคู่กรณีทางการเงินได้นะเช่นเรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆย้อนกลับมาให้ต้องแก้ไขนะคะรวมไปถึงทำธุรกิจธุรกรรมทำสัญญาช่วงนี้ต้องระมัดระวังในเชิงเรื่องผลประโยชน์เรื่องของข้อตกลงต่างๆด้วยนะคะระมัดระวังในเชิงคำพูดนะการแสดงออกทางความคิดเห็นนะคะหรือว่าบางทีเราไปอยู่ในสังคมนะไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือบุคคลจริงๆเนี่ยบางครั้งก็เจอคนพูดไม่ค่อยดีหรือพูดบั่นทอนหรือสบประมาทลักษณะนี้เกิดขึ้นได้ในช่วงนี้นะคะสำหรับบรรยากาศครัวเรือนนะคะช่วงนี้ดาวปุตตะนะคะมีกำลังเป็นมหาอุดเล็งตัวตนชาวกรกฎนะคะมีภารกิจนะเกี่ยวข้องกับเรื่องคนต่างวัยนะคะไม่ว่าจะเป็นลูกหลานใกล้ตัวบริวารต่างๆนะคะหรือมีเหตุให้ต้องไปเกี่ยวข้องกับเรื่องเยาวชนเรื่องคนอายุน้อยนะอันเกี่ยวเนื่องมาจากเรื่องงานการต่างๆได้นะคะ เรื่องรับผลที่เกี่ยวข้องกับพันธุนะคะก็คือเรื่องรับผลครัวเรือนบ้านช่องสินทรัพย์ถือว่าเข้ามาสู่จุดที่ดีขึ้นนะคะเรื่องของโชคลาภนะเชิงเกี่ยวข้องกับอาหารการกินนะคะเรื่องของของฝากของใช้ของสวยงามตรงนี้นะคะบรรยากาศในเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็อาจจะดีขึ้นในระดับหนึ่งนะคะพูดคุยกันได้ดีขึ้นนอกจากนี้ก็อาจจะมีโมเมนต์ในเรื่องของผลประโยชน์การเงินที่เกี่ยวข้องกับคู่ครองไปในทิศทางที่ดีนะคะสำหรับชาวกรกฎที่เป็นโสดหรืออยู่กับหมู่เพื่อนหมู่คณะนะคะสำหรับช่วงนี้นะคะดาวคู่มิตรนะคะเล็งตัวตนส่งผลดีเชิงเรื่องเสน่ห์นิยมนะคะเข้าหมู่เข้าสังคมใดก็มักจะมีคนเกื้อหนุนสนับสนุนนะนอกจากนี้นะคะช่วงนี้ยังอาจเป็นจังหวะที่ได้รับการติดต่อมาจากเรื่องทางไกลนะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงเก่าๆเดิมๆนะคะหรือว่าลูกค้าคนที่เกี่ยวข้องในเชิงการงานนะมาจากเรื่องต่างจังหวัดต่างประเทศได้นะคะดวงดาวส่งเสริมให้ช่วงนี้มีคนนึกถึงมีคนอยากพบอยากเจอหรือว่า อยากจะมาพึ่งพิงพึ่งพาขอความคิดเห็นหรือว่าปรึกษาหารือต่างๆได้สำหรับชาวกรกฎนะคะมีจังหวะก่อเกิดความสัมพันธ์ใหม่ๆได้นะในเชิงต่างวัยนะคะในเชิงเรื่องของการคบหา คนต่างชาติต่างถิ่นต่างภาษานะหรือว่าเรื่องของการรีเทิร์นนะของคนที่คบหากันในอดีตนะคะช่วงนี้นะคะดวงดาวไปเกี่ยวข้องนะกับทั้งเรื่องมรณะและเรื่องสุภาของชาวกรกฎนะก็เป็นจังหวะบางคนก็ลังเลนะหรือว่าเป็นเรื่องของช่วงที่ตัดสินใจชั่งน้ำหนักในเรื่องของการคบหาต่างๆได้ด้วยนะคะสำหรับในเชิงเรื่องสุขภาพของชาวกรกฎนะคะช่วงนี้ดาว รวมอยู่ในภพมรณะหลายดวงนะคะช่วงนี้ระมัดระวังในเชิงเรื่องของการหยิบจับข้าวของร้อนๆนะคะเรื่องอาการอักเสบนะเป็นอะไรช่วงนี้นะคะก็มักจะส่งผลนะให้อักเสบหรือว่าลุกลามง่ายนะคะเป็นจังหวะที่ต้องดูแลสุขภาพเป็นไรรีบรักษานะคะอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะในเชิงฟกช้ำดำเขียวนะคะการ แตกการกระแทกต่างๆช่วงนี้นะต้องระมัดระวังนะคะในเชิงสุขภาพจิตนะคะช่วงนี้อาจจะมีลักษณะคิดฟุ้งซ่านนะคะหรือวิตกกังวลง่ายบางคนฝันบ่อยนะคะเนื่องจากดาวไปกระตุ้นภพเรือนความคิดจินตนาการให้มีมากเกินไปแต่สำหรับบางท่านก็อาจจะมีโชคลาภจากเรื่องความคิดความฝันได้เหมือนกันนะดังนั้นใครที่มีโชคลาภบ่อยๆนะหรือมักจะได้โชคจากเรื่องความฝันนะช่วงนี้ก็อาจจะมีเกณฑ์แบบนั้นได้นะคะให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวกรกฎนะคะสำหรับดวงดาวในช่วง 15-29 กุมภาพันธ์ แล้วพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงชะตาของชาวกรกฎในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ